ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิไปหลิ้นบุญช่วงเฮือพี่น้อง ว่าจะไปหลิ้นบุญช่วงเฮือบ้านอาริต้าสาวผมยาวเนาะ ก็คืออยู่ดงเห็นนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่า ฝนตก ฝนตกจั่งซี้ไปบ่ได้พี่น้อง ไปบ่ได้ก็เลยว่า งดมื้อนี้พี่น้อง
ถือบัตรออกมาเด้อ
งดจะไปเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ
มาเด้อ
ทำอิดก็ว่าจะไปกับน้องชายสองคนนี่แหละ บ่าวนาแชนแนล
ถือบัตรออกมาแน่
ถือบัตรมาแน่ ว่าจะไปนำกันนี่
กดเอาเงินกันแล้วนี่
บ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย นัดกันเรียบร้อยแล้วว่าสิไปอัน บุญช่วงเฮืออยู่ดงเห็นนะพี่น้องเนาะ ดงเห็นก็คือบ้านของอาริต้าสาวผมยาวนั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้ไปเนาะ มื้อนี้นั่นเองทุกคน นี่เนาะ สิไปกับน้องชายสองคนน่ะ
สบายดีทุกคน
มีนา มีนานี่
ช่วงเฮืออยู่ไสก่อน
ดงเห็นนี่ เราจะว่าสิไปดงเห็นนำกัน
เฮือดงเห็นบ่
บ้านอาริต้า แต่ว่า
ไป ไป
บ่ได้ไปซ้ำพี่น้อง ฝนตกก่อน ไปบ่ได้แล้ว
ฝนเซาก็จั่งไป
ฝนเซาเนาะ ไปบ่ ฝนเซาไปบ่
ฝนเซาออกไป
ฟังเบิ่งพี่น้อง ฝนมันสิเซาบ่ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้มันก็ฝนพายุเข้าครับว่า ที่ 15 มันเดือนมาฮอดลาวเฮา มื้อนี้ก็ฝนตกแต่เช้าพุ้นแหละพี่น้อง หาก็หยุดตอนนี้ หาก็เริ่มหยุดตอนนี้พี่น้อง ฝนก็ได้ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นไดต่อไป อากาศก็หนาวแน่ อากาศก็หนาว ฝนก็ตก โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ เราจะไปหลิ้นบุญช่วงเฮือเนาะ นะ อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ลืมบอกพี่น้องเนาะ มื้อนี้แจ้งการตื่นเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลเซโนนะพี่น้อง เพิ่นก็ได้มีการเลื่อนไปก่อน เนื่องจากว่าพายุเข้า ฝนตกเนาะ สภาพเดิ่นก็บ่พร้อมที่จะจัดการแข่งขัน ในการแข่งขันฟุตบอล 8 คน หรือว่าเตะบาล 8 คน ชิงขันวันที่ 7 ตุลา ที่เมืองอุทุมพร จัดขึ้นหั้น เพิ่นก็งด ตอนนี้ก็มาฮอดฮอบ 8 ทีมแล้วพี่น้องเนาะ ฮอบ 8 ทีมละ แต่เพิ่นก็งดแล้วบัดนี้พี่น้อง ซึ่งการแข่งขันในมื้อนี้แม่นจะเป็น มื้อ ทวิตของรอบ8ทีมเนาะแต่ว่ามันแข่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย แข่งบ่ได้เพราะว่ามันฝนตกมื้อนี้ก็ตามตารางก็สิแม่น รอบทวิตก็สิแม่นลาวอาร์มี่เนาะกับพบกับลีลาวดีใน 2:30 แล้วก็อนาวินรอทอรอซาวพบกับเยสมกเนาะในรอบ 4 โมงเนาะ แต่ว่าวันนี้กันได้งดไปก่อนพี่น้องงดไปก่อน ก็บ่ว่างดแต่มื้อนี้พี่น้องมื้ออื่นก็น่าจะได้งด มื้อของเผิ้งอากอยที่จะมาแข่งก็งดคือกันนะพี่น้องเนาะ งดคือกันเพราะว่า ฝนตกพี่น้อง เพราะว่าเผิ้งอากอยนี่จะมีแข่งวันที่16ใน เวลา 4 โมง แลงเนาะพบกับ BSG แต่ว่าก็ได้งดก่อนพี่น้องเลื่อนก่อนวันงดเลื่อนก่อน เลื่อนก่อนเพราะว่า ฝนตกพายุมา เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเลื่อนก่อน มื้อ วันที่ในการแข่งก็สิเป็นมื้อใดก็สิได้แจ้งขึ้นอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมไปติดตามชมติดตามข่าว กับบัจิตช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน แล้วก็ติดตามข่าวจากแฟนเพจ Facebook นำพี่น้องเนาะ ฟุตบอลเซโนจะมีการอัปเดตข่าวอยู่นะฮะว่าจะแจ้งคืนในเมื่อใด เนาะ เป็นจังซั่นพี่น้องเอ๋ย นะจ๊ะ ฝากติดตามพี่น้องเนาะในคลิป ของหมอจิตอาจจะแจ้งคืนวันนั้นจะแข่งจะเตะรอบ8ทีมเมื่อใดพี่น้อง เนาะ ส่วน ตารางเรื่องต่างๆก็คือเก่าแหละต่างแต่ว่าเลื่อนวันที่ซื่อ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้อง มาแจ้งข่าวให้พี่น้องได้รู้ ว่าสิได้แข่ง บานมื้อใดมื้อใด <laughs> เพิ่นได้เลื่อนก่อนง่ายๆซะเนาะ ฮะ นี่เบิ่งภาพบรรยากาศในตอนนี้พี่น้อง ดีๆหอพักของบ่จิตเองนี่พี่น้องเนาะฝนตกนี่พี่น้องบ่ สภาพเดินก็จะเป็นแบบนี้แหละแข่งมาบ่ได้ดอก ฝนตกมันอันเปียกเปื้อน เนาะพี่น้องเนาะ กับผมอย่างไรพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิจบก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบใจทุกๆการติดตามรับชม ของพี่น้องเบิดสุผู้สุคนทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย